สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของวัคซีนโควิดนะคะในเรื่องของของวัคซีนโควิดนี้นะคะอยากจะทำความเข้าใจอย่างนี้ก็คือ วัคซีนโควิดมีด้วยกันสามบริษัทนะคะในสามบริษัทนี้เนี่ยหลายๆประเทศนะคะเขาก็สั่งซื้อจากสามบริษัทนี้ทั้งสิ้นนะคะสามบริษัทที่ว่านั้นคืออะไรนะคะบริษัทที่หนึ่งนะคะก็คือบริษัทไฟเซอร์นะคะไฟเซอร์นี้เป็นบริษัทของอเมริกานะคะบริษัทที่สองก็คือบริษัทโมเดอร์นาโมเดอร์นาก็เป็นของอเมริกาเช่นกันนะคะแต่บริษัทที่สามคือบริษัทแอสตราเซเนกาแอสตราเซเนกานี้ เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในโซนของยุโรปนะคะโดยเขาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดผลิตออกมา มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดก็จะเป็นมหาวิทยาลัยของประเทศอังกฤษนะคะ ทีนี้จากข่าวที่มันออกมาเนี่ยนะคะ ประเทศไทยเนี่ย มันไม่ใช่ข่าวแล้วนะคะจริงๆแล้วมันคือข้อเท็จจริงนะคะ ประเทศไทยนะคะได้ออกข่าวมาว่าเราซื้อวัคซีนนะคะจากบริษัทแอสตราเซเนกานะคะ เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทแอสตราเซเนกานั้น ผลิตวัคซีนในลักษณะซึ่งอยู่สามารถจะเก็บอยู่ในอุณหภูมิซึ่งไม่ต้องติดลบนะไม่ต้องติดลบเอ่ออย่างอย่างของไฟเซอร์นะคะหรือโมเดอร์นาซึ่งจำเป็นจะต้อง มีอุณหภูมิในการเก็บที่มันต่ำมากๆนะคะซึ่งมันก็จะเกิดปัญหาว่าจะต้องมี ตู้นะตู้เย็นตู้แช่แข็งอะไรทำนองนี้นะคะหรือตู้ซึ่งสามารถที่จะเก็บแล้วควบคุมให้มันยังเป็นวัคซีนอยู่นะคะก็คือมีของเหลวอยู่ แต่ว่าไม่แข็งตัวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ ตัวที่เป็น เคมีก็ยังคงสามารถที่จะ เป็นวัคซีนที่นำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะเพราะฉะนั้นของแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาก็จะอยู่ในลักษณะอุณหภูมิซึ่งไม่ต้องต่ำมากเพราะฉะนั้นการขนส่งหรือการเก็บรักษานะคะกว่าที่จะฉีดออกไปให้กับ คนที่ อยู่ในแผนที่จะฉีดนั้นนะคะก็จะสะดวกมากขึ้นในขณะเดียวกันการผลิตของแอสตราเซเนกานี้ก็ ใช้ต้นทุนต่ำกว่า นะคะ ในขณะเดียวกัน เมื่อใช้ต้นทุนต่ำกว่าหรือวิวัฒนาการอะไรเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ได้เหมือนกับไฟเซอร์หรือไม่ได้เหมือนกับโมเดอราโมเดอร์นานะคะเพราะฉะนั้นข่าวจึงออกมาในลักษณะที่น่าวิตกกังวลนั่นก็คือ ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก่อนปีใหม่เนี่ยนะคะประมาณวันที่แปด ก็มีข่าวออกมาจากตามนิตยสารในออนไลน์ทั้งหลายแหล่บอกว่าการทดลองของบริษัทแอสตราเซเนกาเนี่ยที่ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ ผลออกมาเป็นเป็นเรียกว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกัน โควิดได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย มีการตีพิมพ์ออกมาในนิตยสารต่างๆโดยเขาระบุว่านะคะ การทดลองเนี่ยโดยใช้วัคซีนนะของแอสตราเซเนกาเนี่ยนะคะทำการทดลองกับประชาชนนะในสหราชอาณาจักรเองในบราซิลแล้วก็ในแอฟริกาใต้นะคะรวมทั้งหมดแล้วประมาณ สองหมื่นสามพัน คนนะ แล้วเขาก็บอกว่าโดยคน หนึ่งหมื่น กว่าคนเนี่ยนะพบว่าพอให้วัคซีนไปแล้วเนี่ยนะคะมีประสิทธิภาพแค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะตอนนี้เขาบอกอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย มีการให้แบบครึ่งโดสมีครึ่งโดสด้วยนะปกติแล้วมันจะต้องให้หนึ่งโดสกับหนึ่งโดสแต่เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมคะว่าเมื่อเขาทดลองเขาก็อยากจะดูนะคะว่าถ้าให้แบบนี้เป็นยังไงถ้าให้แบบนี้เป็นยังไงกลุ่มแรกก็คือให้แบบหนึ่งโดสกับหนึ่งโดสนะคะห่างกันยี่สิบเอ็ดวันอะไรทำนองนั้นนะคะพอกลุ่มที่สองเนี่ยเขาให้ครึ่งโดสแล้วต่อมาก็ให้หนึ่งโดสรวมเบ็ดเสร็จก็คือเอ่อได้โดสครึ่งนะคะกลายเป็นว่าผลเนี่ยมันดีกว่านะคะก็คือได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งมีการพูดกันนะคะทีนี้เขานำกลับไปวิจัยใหม่ด้วยเหตุผลว่าเขาออกมาบอกว่าไอ้กลุ่มที่สองเนี่ยมันมีแค่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าคนมันไม่สามารถที่จะเป็นตัวแปรได้อันนี้เขาก็ดีไปอย่างนะคะถึงแม้ว่าเขาจะทดลองกับกลุ่มที่สองแล้วก็ฉีดไปครึ่งโดสแล้วก็ฉีดอีกหนึ่งโดสได้ผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ยังกังวลว่าเอ๊ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลุ่มแรกมันได้แค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะมันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอากลับไปทดลองอีกนะคะ จากผลการที่เขาทดลองใหม่นะคะปรับปรุงแล้วก็ทดลองใหม่ปรากฏว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ยมีประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ควรจะเป็นแต่เชื่อหรือไม่คะว่าองค์การอาหารและยาในของอเมริกาบอกว่าประสิทธิภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะคะ ตอนนี้ น่าสงสัยไหมว่า ระหว่างประสิทธิภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ไฟเซอร์หรือโมดูนากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแอสตราเซเนกาถ้าคุณเป็นคนเป็นคนได้รับฉีดเนี่ยนะถ้าคุณเป็นคนต้องฉีดนะคะวัคซีนเนี่ยคือจริงๆแล้วก็คือทั้งโลกเนี่ยคนมันจะต้องฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นเมื่อเราฉีดวัคซีนเราไม่เป็นคนอื่นไม่เป็นคนอื่นไม่เป็น มันก็จะทำให้การระบาดของโรคนี้เนี่ย มัน ซบเซา มันควบคุมได้ดีขึ้นอย่างนั้นนะคะ แต่พอเรามานึกดูว่าถ้าเกิดว่าไฟเซอร์ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โมเดอร์นาก็ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ และประเทศไทยเนี่ยเราซื้อของแอสตราเซเนกานะคะ แล้วมันได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันถูกอ่ะใช่ป่ะของถูก ของถูกเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมันก็ประสิทธิภาพมันก็อาจจะน้อยกว่านะคะฉีดแล้วป้องกันได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อทำนองนี้นะทำนองนี้ นั่นก็คือถ้าไอเชื้อโควิดเนี่ยมันแข็งมันแรงมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> มากกว่าที่เราฉีดเข้าไป เราก็เสร็จมันเหมือนกันแน่อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็คือทางอเมริกาเนี่ยเขาก็ซื้อหมดนะคะประเทศเศรษฐีเนี่ยประเทศมีกระตังนะก็ซื้อหมดนะซื้อหมดทั้งสามบริษัทแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ของมันจะน้อยกว่านะคะคือเขาก็ซื้อของแอสตราเซเนกาด้วยทำนองนั้นตรงนี้ทำให้เราจะเห็นนะคะว่าเมื่อเอ่อราคา วิธีการเก็บรักษา ประสิทธิภาพได้ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบ แบบนี้ และเขาก็ยังซื้ออยู่นะคะนั่นแปลว่า มันจะต้องมีคนเนาะ คนจุดหนึ่งได้รับแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่คนอีกระดับหนึ่งก็ได้รับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโมเดอร์นานะคะ ส่วนอีกคนอีกระดับหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเอาไปแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแอสตราเซเนกาทำนองนั้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็น่าคิดถูกว่า สำหรับประเทศไทยเราก็คือมีข่าวแว่วมาบอกว่า มีวัคซีนจากอเมริกาเข้าไปแล้วก็มีโรงพยาบาลก็เริ่มที่จะทำการโฆษณาชวนให้เชื่อให้มามีการจับจองนะตอนนี้รัฐบาลก็กำลังเอาเรื่องอยู่ว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ ทีนี้ในส่วนของรัฐบาลไทยเราเองเนี่ย เราทุ่มเงินนะคะเอ่อ สี่พันหกร้อย ล้านนะเพื่อที่จะซื้อวัคซีนนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเอ่อประเทศอื่นๆเนี่ยที่เขาซื้อวัคซีนเนี่ยเขาจ่ายเงินอะไรเป็นยังไงกันและเขาเตรียมการอย่างไรเมื่อเทียบกับของประเทศไทยนะคะ ตามข่าวนะคะเขาก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้เงิน สามแสนล้านบาท ฟังให้ดีนะคะ สามแสนล้านบาทไม่ได้ สามแสนบาทนะคะ สามแสนล้านบาทเนี่ยจองวัคซีนโควิด สิบเก้า จากสามบริษัทก็คือเอ่อไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วก็แอสตราเซเนกาเนี่ยรวมแล้ว เจ็ดสิบ ล้านโดส ใช้กับคน สามร้อยห้าสิบ ล้านคนถูกไหมคะ เพราะว่าคนหนึ่งคนต้องใช้สองโดส ของอเมริกานั้นจองไปซื้อนะคะ คือจองผู้จ่ายเงินแล้วก็ผู้จะซื้อเนี่ยนะคะ จำนวนเสิร์ฟคนได้ฉีด ให้คนได้ สามร้อยห้าสิบ ล้านคน แต่อเมริกาเนี่ยมีประชากรแค่ สาม ร้อยยี่สิบแปด ล้านคนทั่วประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นมันยังเหลือใช่ไหมวัคซีนนี้มันยังเหลือ พอเหลือแล้วมันเป็นไงอะ หนึ่งก็เก็บเอาไว้สำรองสองขายต่อ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการลงทุนของประเทศของเขานะคะ หรือสามมีคนคิดว่าก็อาจจะช่วยประเทศอื่นก็ได้ที่ไม่มีโอกาสได้วัคซีนสมมุติอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือตามข่าวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออเมริกานี่ก็คือ ซื้อไว้เยอะนะคะเจ็ดร้อยล้านโดสสำหรับเซิร์ฟคนสามร้อยห้าสิบล้านคน แต่ในขณะที่ประเทศของตัวเองมีแค่สามร้อยยี่สิบแปดล้านคนเท่านั้น ตอนนี้ลองมาดูประเทศที่สองก็คือสหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรคืออังกฤษ สกอตแลนด์ แล้วก็เวลส์นะคะ แล้วก็เอ่อ นอร์ทไอร์แลนด์นะคะ สหราชอาณาจักรคือสี่ประเทศนี้นะ ทีนี้สหราชอาณาจักรนี้ก็ซื้อวัคซีนจากสามบริษัทนี้เช่นกันนะคะ รวมเป็นเงินเอ่อรวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านโดสนะคะ ซึ่งเจ็ดเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านโดสนี่ก็คือสามารถที่จะฉีดคนได้ เจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านคนนะคะ แต่สหราชอาณาจักรมีประชากรรวมเบ็ดเสร็จแล้ว หกสิบหกจุดหก ล้านคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเหลืออีกแล้ว เห็นไหมคะว่าประเทศที่เขาร่ำรวย ประเทศที่เขาบริหารจัดการดี ประเทศที่เขาทำอื่นๆๆๆๆได้ดีเนี่ย เขาก็มีเงินที่จะมา support ตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้พูดถึงว่า คนที่จะได้รับวัคซีนเนี่ยต้องจ่ายหรือไม่จ่ายนะคะ อันนี้เราไม่พูดถึง เราพูดถึงศักยภาพ ของประเทศต่างๆ ว่าเขาจัดการอย่างไรนะคะ ซึ่งสำหรับคนไทยเราก็อาจจะบอกว่าประเทศเรายากจนยากจน <laughs> นะคะ เพราะว่าเราไปกู้เขามาเท่าไหร่คะหนึ่ง ล้านล้าน บาทนะคะหนึ่งล้านล้านบาทอ่าไม่ใช่หนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านล้านบาท นะคะเนี่ย แถมผลิตเงินออกมาได้อีกเท่าไหร่คะ ไม่อยากพูดถึงอ่านะคะผลิตแบงก์กงเต็กออกมาเพื่อที่จะซักเอาเงินดีเข้าไปเก็บไว้แล้วก็เอาเงินนี้ซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาอยู่นะคะเป็นปัญหาอยู่ว่ากลับเข้าไปในตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ได้ เอาไปให้ธนาคารเพื่อจะแลกเป็นแบงก์แบบเดิมก็ไม่รับนะมีการอย่างนั้นอีกนะคะจะไปซื้อทองเขาก็ไม่เอา อาจจะไปแลกเป็น ธนบัตรต่างประเทศ เขาก็ไม่รับ เขาก็ไม่กล้ารับ คือมันเหมือนกับมันอาจจะโอเคก็ได้นะ แต่ คนที่เป็นเจ้าของเงินเจ้าของกิจการ เขาก็เริ่มกังวลใช่ไหม เงินนี้มันจะยังไงเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของ แคนาดา แคนาดาก็คืออยู่เหนือสหรัฐนะคะนึกภาพออกไหมคะตามแผนที่ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกับสหรัฐเลยนะคะ แคนาดาเนี่ยใช้เงิน สามหมื่น ล้านบาท จองวัคซีนไป เก้าสิบหก ล้านโดสสำหรับคน สี่สิบแปด ล้านคนนะคะ แต่ จริงๆแล้วเนี่ยแคนาดามีคนแค่ สามสิบห้าจุดหก ล้านคนเท่านั้นเหลืออีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าประเทศที่เขา มีการบริหารจัดการที่ดีมีเงินนะคะ เขาทำได้ นะคะอันนี้ถ้าเราจะบอกว่าแหมประเทศเรายากจนปัญหาก็คือทำไมประเทศเรามันยากจน ทำไมในขณะที่ประเทศอื่นเขาไม่ยากจนมาก่อนหรือไง หรือประเทศเราเนี่ยมันจะยากจะจนกันไปชั่วชาติชั่วชีวิตอย่างนี้หรือเปล่านะคะอันนี้เราก็ต้องคิดในแง่นั้นนะคะ ทีนี้ในแง่ของญี่ปุ่นมาดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ย พัฒนาจริงๆแล้วเนี่ยเทียบเคียงกับประเทศเรานี่แหละนะคะสมัยที่ญี่ปุ่นในสมัยเมจิก็คือสมัยรัชกาลที่ห้าของไทยเรา นึกภาพออกไหมรัชกาลที่ห้าของไทยเรา เทียบกับสมัยเมจิของญี่ปุ่นและตอนนี้ รัชกาลที่สิบของประเทศไทยแล้ว แต่ของ ญี่ปุ่นสภาพเป็นไง สภาพญี่ปุ่นเป็นยังไงสภาพประเทศไทยเป็นยังไง ในขณะที่เหมือนกับว่าเราจะเริ่มพัฒนาประเทศ ไปด้วยกันนะนะทำนองเดียวกันน่ะไม่ว่าจะเป็นรถควายเอ้ยรถไฟ นะฮะญี่ปุ่นไปถึงไหนละ นะฮะระบบสาธารณูปโภคระบบขนส่งเข้าไปถึงไหนแล้วในขณะที่มันเริ่มเหมือนกันนั่นแหละ และบางคนบอกว่าโอ้ยไปที่ญี่ปุ่นไม่ได้หรอกประเทศไทยเนี่ยมันถูกลุกลานจริงหรือเปล่าประเทศญี่ปุ่นเขาก็ถูกลุกลานโดยมหาอำนาจตะวันตก แต่ทำไมเขาไปรอด นะ ทำไมเขาไปรอดเขาพัฒนามาเหมือนเรานั่นแหละพอๆกัน ไม่ได้แตกต่างช่วงเวลากันเท่าไหร่นะคะมันอยู่ที่อะไรไปลองคิดดูไปลองหาไปลองหาดูนะคะเดี๋ยว ยังไม่ค่อยกล้าพูดนะคะเดี๋ยวถ้ามีความกล้ามากกว่านี้หรือพยายามจะพูดให้มัน นะคะให้ให้มันนุ่มนวลให้มันแบบคุณเอาไปสานต่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้กันแล้วกันว่าเพราะเหตุใด นะคะ เพราะเหตุใดทำไม เราไม่เจริญเหมือนเขานะคะอ่ะ ญี่ปุ่นเนี่ย จองสามบริษัทเช่นกันนะคะก็คือ Pfizer Moderna แล้วก็ AstraZeneca นะคะจองไปทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบล้านโดสในขณะที่ญี่ปุ่นมีประชากรแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคนเนี่ย นะคะ เพียงพอสำหรับประชากรของเขานะคะเพราะว่าสองร้อยเก้าสิบล้านโดสก็คือเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะล้านคนได้ เอ่อญี่ปุ่นก็ยังเหลืออีกนิดๆแน่นะคะจองไปเยอะเผื่อไว้เผื่อเผื่อเอาไว้แล้วก็สามารถที่จะให้คนของเขาได้ ทั่วประเทศ แต่เรายังไม่พูดถึงนะว่าให้แบบไหนอะไรยังไม่พูดถึงยังไม่พูดถึงเพราะประเทศไทยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าให้แบบไหนนะคะอ่ะ อินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรมากนะคะประชากรถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านคนแล้วก็เป็นอันดับสองของโลกนะคะเป็นอันดับสองของประชากรที่มีเยอะประประเทศ ที่หนึ่งก็คือจีนนะคะอินเดียก็ประสบปัญหาในการจัดหาวัคซีนเพราะว่าอะไรเพราะว่าประชากรเยอะเงินน้อยนะคะเพราะฉะนั้นประเทศที่มีประชากรเยอะเงินน้อยหรือประชากรไม่ได้เยอะมากแต่เงินน้อยอย่างไทยก็ต้องจองวัคซีนของแอสตราเซเนกานะคะเพราะว่ามันอะไร cheap cheap มันถูกกว่าชาวบ้านเขาอ่ามันถูกกว่าชาวบ้านเขา ถึงแม้ว่ามันจะได้แค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือรวมเบ็ดเสร็จแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เอาว่าก็ยังดี ยังดีกว่าไม่มีฉีดนะคะ เอ่ออินเดียก็จองไป ห้าร้อย ล้านโดส ด้วยงบประมาณ สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาท โอ้โห มันมีเงินเยอะกว่าเรา <laughs> ของเราขนาดกู้มาตั้งเยอะแล้วนะ ยังใช้แค่ ไม่มากนะฮะ หกพัน ล้านบาทเพื่อที่จะ จองวัคซีนนะคะ เพราะฉะนั้นของอินเดียเนี่ยเขาก็จะใช้เซิร์ฟหรือใช้เพื่อประชากรได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ย บางคนเนี่ย กินอะไรไอ้เส้นๆ สีสีเขียวเขียวเหลืองเหลืองเหลืองชมพูชมพูขาวขาวใส่น้ำกะทิเข้าไปเยอะๆเนี่ย ก็จะบอกว่าเห็นไหมเวลาเปรียบเทียบเนี่ยให้เปรียบเทียบกับประเทศอย่างอินเดีย คือ กะจะจนกันเนี่ยนะคะ กะจะจนเพราะว่าอะไรพอเห็นประเทศอื่นเขาที่เขาไม่ได้อะไรกับเราไม่ได้มีหรือว่าแม่งแย่กว่าเราแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเออนะกูดีกับมึงเป็นอย่างนั้น ทีนี้ลองกลับมาดูว่าประเทศไทยเราประเทศไทยเราสั่งจองวัคซีนจากแอสตราเซเนกาเหมือนกัน ยี่สิบหก ล้านโดสก็คือสำหรับคน สิบสาม ล้านคนก็คือคิดเป็น สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศแล้วก็ใช้งบทั้งหมด หกพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าประเทศที่กำลังพัฒนาก็จะส่วนใหญ่ก็จะจองจากแอสตราเซเนกาเพราะเหตุว่ามันถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ อันนี้ก็โอเคนะ เป็นเรื่องของ เอ่อประเทศไหน จองวัคซีนกับอะไรบ้างนะคะประเทศที่เขาใหญ่ๆประเทศที่เขามีเงินเพราะเขาบริหารจัดการมาดีตลอดนะคะเขาก็สามารถที่จะลงทุนในเรื่องของสุขภาพของประชากรของเขาได้ดีส่วนประเทศที่กำลังพัฒนาหรือพยายามจะพัฒนา อะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะหันไปดูในเรื่องอื่นๆเช่นจะต้องซื้อเครื่องบินสำหรับ วี ไอ พี นะอาจจะต้องมีการซื้อเครื่องบินรบกันอีกเพื่อการฝึกทั้งที่ไม่ได้ไปรบกับใครหรอกแต่อยากฝึก อ่ามีการซื้อเรือดำน้ำเพราะว่าเราจะจัดทัวร์นะการบินไทยจัดทัวร์บินรอบท้องฟ้าไหว้พระเก้าวัดแบบไม่ต้องลง เรือดำน้ำก็คงจะพาไปเพื่อที่จะไหว้พระใต้น้ำนะคะคงทำนองนั้น ไม่เป็นไรนะคะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe นะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันค่ะรวมทั้งเก็บเงินไว้ค่ะเก็บเงินไว้เพราะว่าเราอาจจะต้องจ่ายเงินค่าวัคซีนโควิดนะคะ บ๊ายบายค่ะ